ข้อที่ 3 สังเกตเห็นว่าถ้าเป็นข้อที่ 3 เริ่มเป็นอะไรครับ เป็นประโยคคำถามครับ เมื่อมันเป็นประโยคคำถามจำโครงสร้างได้ไหมครับ โครงสร้างของประโยคคำถามคือใช้ do หรือ does ขึ้นต้น ตามด้วย subject ที่เป็นประธาน แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 1 เครื่องหมาย question mark นะครับ การจะใช้ do หรือใช้ does เนี่ยนะครับ เราต้องแยกตรงนี้ครับ แยกประธานเนี่ย เราต้องแยกประธานว่าเป็น 1 คนหรือ 2 คนขึ้นไปให้ได้นะครับ ว่าประธานที่เรากำหนดมาให้เนี่ยเป็น 1 คนหรือ 2 คน ถ้ามันเป็น ในรูปของประธานที่คำศัพท์เราไม่รู้จักนะครับ ให้เราดูของการเติม s หรือ es ถ้าคำนามส่วนใหญ่ที่นับได้เนี่ย มันจะไม่มีการเติม s หรือ es ถ้าเป็นคนเดียว แต่ถ้ามันเป็นคำนามที่เราไม่รู้จัก ซึ่งมันสามารถนับได้ ให้ดูที่ว่ามันมีการเติม s หรือ es หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเติม s หรือ es บ่งบอกว่าคำนามคำนั้นมีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ฉะนั้นถ้ามี 2 คนนะครับ ให้ใช้คู่กับ do ถ้า 1 คนให้ใช้คู่กับ does นะครับ เราก็ต้องมองหาให้ออกว่าควรใช้อะไร นะครับ ดังนั้นมันมีฝั่งที่เป็นอะไรครับ ฝั่งที่เป็น do และเป็น does แปลว่าฝั่งนี้ใช้กับประธานที่มีกี่คนครับ ตรงนี้ใช้กับประธาน 2 คนนะครับ ส่วนอันนี้ใช้กับประธาน 1 คน ทีเนี้ยเราก็สามารถตัดได้เลยว่าควรเป็นประธาน 1 คนหรือ 2 คนนั่นเองนะครับ ประธานอยู่ตรงไหนครับ ประธานอยู่ตรงนี้ your grandmother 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 คือคุณย่าหรือคุณยายนั่นเองนะครับ grandmother ซึ่ง grandmother นั้นเป็นไงครับ ไม่ได้เติม s หรือ es ดังนั้นบ่งบอกได้ว่า grandmother นะครับ มีแค่ 1 คน ฉะนั้น 1 คนก็ตรงกับตรงนี้ ดังนั้นเราสามารถที่จะตัดทิ้งได้เลย คือตัด 1 กับตัด 3 ทิ้งได้เลย เหลือ 2 กับ 4 ใช่ไหมครับ does does เมื่อเราได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราได้จากโจทย์เนี่ย คือได้เลยครับ ได้ do กับ does ไปเรียบร้อยแล้ว ประธาน your grandmother โจทย์กำหนดมาให้แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ขาดก็คือขาดแค่ verb ช่องที่ 1 สังเกตว่า verb 1 ตัวนี้ห้ามอะไรครับ ห้ามเติม s หรือ es เด็ดขาด ดังนั้นมี live กับมี lives กับ live นั่นเองนะครับ ควรใช้ตัวไหนครับ ควรใช้ตัวที่ไม่เติม s ดังนั้นสามารถตัดทิ้งได้ คือตัดข้อที่ 2 คำตอบคือข้อที่ 4 นั่นเอง แบบนี้ โอเค ได้แล้ว เห็นไหมครับ ข้อนี้ถามว่า where does your grandmother live นะครับ ถามว่าคุณย่าของคุณหรือคุณยายของคุณเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ชารอนก็เลยบอกว่า in a small cottage อยู่กระท่อมหลังเล็กนั่นเองเนาะโอเคข้อที่ 4 นะครับ Fred is so lazy คือ Fred เนี่ยเป็นคนแบบไหนครับ lazy ขยันหรือขี้เกียจ ขี้เกียจเนาะ lazy นะครับ เป็นคนขี้เกียจมากเลย He enough and he gets bad marks ดังนั้นเขาจะตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียน เขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็คือดูว่ามันจะเป็นบอกเล่า ฝั่งนี้จะเป็นบอกเล่า ฝั่งนี้จะเป็นปฏิเสธ ดังนั้นคนที่ขี้เกียจอะครับทำให้เขาเป็นไงครับ he get bad mark ก็คือได้เกรดแย่ ก็คืออาจจะติดศูนย์หรือติดรออะไรพวกนี้นะครับ ได้เกรดไม่ดี ได้เกรดไม่ดี ผลการเรียนออกมาไม่ดีเลย ดังนั้นแปลว่าต้องเป็นฝั่งลบแน่นอนตรงนี้เป็นฝั่งลบแน่นอน ดังนั้นฝั่งลบเนี่ยมี don't study กับ doesn't study ยังจำนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นโครงสร้างปฏิเสธได้ไหมครับ โครงสร้างที่เป็นปฏิเสธนั่นก็คืออะไรครับ subject บวกด้วย do หรือ does not ตามด้วย verb ช่องที่ 1นะครับ นี่คือโครงสร้างประโยคปฏิเสธ ซึ่งหลักๆมันอยู่ตรงนี้ do not หรือ does not นั่นเองนะครับ do not หรือ does not นั่นเองนะครับ ดังนั้นแน่นอนครับ 1 กับ 3 ไม่น่าใช่อยู่ละ ตัดทิ้งเลยนะครับ เหลือ 2 กับ 4 จำได้ไหมครับว่าถ้าเป็น do นะครับ เราต้องแยกประธานตรงนี้ให้ได้ว่าเป็น 1 คนหรือ 2 คนขึ้นไปนะครับ กรณีถ้าเป็น do ประธานนั้นต้องมี 2 คนขึ้นไป กรณีเป็น does ประธานเป็นแค่ 1 คนนะครับ อย่างเงี้ยก็สามารถตอบได้เลยเพราะอะไรครับ เพราะ verb ช่องที่1เนี่ยกับ study กับ study เนี่ยมันเหมือนกันน่ะ ดังนั้นการที่มันเหมือนกันเนี่ยเราตัดไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องเลือกใช้ study ทั้งคู่ แต่ที่เราจะตัดได้คือตัดว่า don't หรือ doesn't นั่นเอง ถ้า don't เนี่ยเป็นกี่คนครับ 2 คน ถ้า doesn't เป็น 1 คน เราก็ไปดูครับว่า he เนี่ยเป็นสรรพนามที่แทน Fred เนี่ยมีกี่คน ก็มีแค่ 1 คนนะครับ ดังนั้นคำตอบเนี่ยก็ต้องเป็นข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ แบบนี้ Fred is so lazy he doesn't study enough and he gets bad marks นั่นเองนะครับ ก็คือเขาเป็นคนขี้เกียจนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นไงครับ ไม่ตั้งใจเรียนมากพอนั่นเองนะครับ ไม่ตั้งใจเรียนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำให้ได้ผลการเรียนที่ไม่ดี ผลการเรียนที่แย่นั่นเอง ข้อที่ 5 My best friend Lawrence always to music before he to bed นะ my best friend เนี่ยก็คือ Lawrence นั่นเอง มีกี่คนครับ มีแค่ 1 คนนะครับ ดังนั้น 1 คนก็เข้ากับโครงสร้างที่บอกว่าอะไรครับ subject บวกด้วย verb ช่องที่ 1 เติม s หรือ es ในกรณีประธานมีแค่ 1 คนเท่านั้น ดังนั้น Lawrence เนี่ยควรใช้ listen ที่เติม s ซึ่งตรงกับข้อไหนครับ ตรงกับข้อ 2 และตรงกับข้อที่ 3 ตรงกับตัวเลือกที่ 2 กับตัวเลือกที่ 3 เอง นั้นผมก็ตัด 1 กับตัด 4 ทิ้งให้ได้เลย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าการทำข้อสอบมันก็จะเป็นแบบนี้50 50 ให้มา 4 ตัวเลือก 2 ตัวเลือกกับผิดแน่นอนนะครับ แต่อย่าไปกาข้อที่ผิดแน่นอนนะครับ <laughs> ให้กาข้อที่มันข้อผิดเนี่ยให้มันกาออกไปแล้วเหลือ 50% ที่ให้เราเดาว่า 2 ข้อเนี่ย อย่างน้อยเราก็มี 50 ละ ถ้าตอบนี้ก็ถูก 50 ถ้าตอบนี้ก็ 50 อยู่ที่ว่า 50 ถูกหรือ 50 ผิดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อครับคำว่า go เนาะคำว่า go มีเติม s และ es มันก็เข้ากับโครงสร้างนี้พอดี มันก็คือดูที่ประธานว่าประธานนี้มี 1 คน ก็ต้องเติม s และ es ฉะนั้นตัวนี้ประธานก็เป็นแค่ 1 คนเช่นกัน ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นการเติม s และ es เหมือนกันด้วยนะครับเนาะดังนั้นคำตอบก็ต้องตอบข้อที่ 2 นั่นเอง นะครับ ตัด 3 เลย ตอบข้อที่2เนาะ My best friend Lawrence always listens to music before he goes to bed นั่นเองนะครับเราเล่นเป็นไงครับ ชอบฟังดนตรีก่อนที่จะเข้านอนนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็ดูจากลักษณะประธานดูจากลักษณะประโยคของ tense ที่ใช้นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งคอร์สใหญ่นะครับ คอร์สที่เป็นคอร์สรับรองผลครับ คอร์สรับรองผลนะครับ ซึ่งจะจัดในช่วงของเมษานะครับ ก็คือเมษา64นะครับ วันที่ 10-16 เมษายน 2564 6 คืน 7 วันนะครับ จัดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ แล้วก็ 17-23 เมษายน 2564 เนี่ย จัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็คือรับสมัครแล้วนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าสอบไม่ติดยินดีคืนเงิน 50% คือครึ่งหนึ่งเลย หากใครสนใจก็มี 2 คอร์สนะครับ2คอร์สนะครับ คอร์สใหญ่คอร์สรับรองผลเนี่ย2สถานที่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นนะครับวันที่ 10-16 เมษายน 2564 แล้วก็คอร์สอีกสถานที่จัดที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่โรงแรมไพลิน 17-23 เมษายน 2564 ทีมเราไม่เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ถ้าเราเล่นเราจะเล่น ติวไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลงคอร์สตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการติวแบบเต็มที่มากเลย 6 คืน 7 วันนะครับ อัดตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 5 ทุ่มครึ่งเลยทีเดียวนะครับ คือเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับในคอร์สนี้ และคอร์สนี้รับรองผล